เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้า Rudeus กรอบทองกันนะ แต่ก่อนอื่นก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมเอ็มเคอร์เนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ เอ้ย
I always come back.
เอาคิดไปคิดมานะ กูว่าลดเสียงลงหน่อยดีกว่านะ เพราะว่าตอนที่กูอัดเนี่ยก็เป็นเวลาประมาณตีหนึ่งแล้วนะ เออ มันดึกแล้วนะ เดี๋ยวมันจะไปรบกวนชาวบ้านชาวเมืองเขานะ เพราะฉะนั้นเราจะลดโทนเสียงให้มันเบาลงมาหน่อยดีกว่านะ เออ ซึ่งเดี๋ยวคลิปในวันนี้เนี่ยเราจะมาดูเจ้า Rudeus กรอบทองกันนะ เออ ก็กูยังไม่ได้ทำการ อีโว นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไป อีโว ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน plan นะ เราจะไล่จากตัวล่างขึ้นข้างบนบ้างนะ เพราะว่าคราวที่แล้วเราเริ่มจากซ้ายมาขวาเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มจากล่างขึ้นบนบ้างดีกว่านะ เออ เมใช่ ประมาณนี้ อีโว เลย แล้วเจอกันนะ โอ้โห นี่ เมใช่ โอเคนะ stat ของเจ้า Rudeus กรอบทองก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีค่า category leader เป็นเยาเนาะ ก็จะบวก damage หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกระยะไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ วางสูงสุดเนี่ยได้ที่หนึ่งตัวนะ เราบวกดาวห้าดวงแล้ว แล้วก็เลเวลตันเนาะ อ่า ค่า modify เนี่ยเป็น แปดสิบห้า หนึ่งร้อยเก้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบห้า นะ ส่วน trait เรามีเป็นโมเมนตัมนั่นเองนะ เออ แล้วก็พี่แกมี cosmetic เนี่ยนะ กดใส่ไปก่อน เออ เป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ นะ อีโว ขึ้นมาสองขั้นเนาะ แล้วก็มี passive เป็น critical นั่นเองนะอ่าทำ damage สองจุดห้า เท่าเนาะ เป็น true damage นะ เออ ไม่เกี่ยวกับธาตุอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เป็นตัวละครธาตุสีเหลืองหรือว่า Yellow นั่นเองนะ ไหนดู cosmetic นี้ เอ้ย เอ้ย cosmetic เราเป็นตัวอะไรเนี่ย robot เหรอ เฮ้ย มันเป็นลายทหารด้วยป่ะเนี่ย เชี่ย คือ คือในเรื่อง Rudeus มีหุ่นยนต์ด้วยเหรอ กูไม่เคยดูนะ เออ สำหรับเรื่องของเกิดใหม่ชาตินี้พี่ต้องเทพมั้ง น่าจะใช่นะ เออ เฮ้ยแต่ไอเชี่ย cosmetic โคตรเท่เลยนะ เหมือนเรากลายเป็นหุ่นยนต์อะไรก็ไม่รู้นะ เออ ซึ่ง Rudeus เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถหาได้จากตู้ทั่วๆไปเลยเนาะ ก็คือถ้าสมมติว่าตู้นี้มีก็มีทุกตู้นะ เป็นตัว เอส อาร์ นะ โอเค ตู้นี้มีก็แสดงว่ามีทุกตู้แหละ เดี๋ยวดูเช็คนิดตู้นี้ก่อนเพื่อความชัวร์ ก็น่าจะมีปะเออ เนี่ย เห็นปะเออ เพราะฉะนั้นมีทุกตู้นั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะ ว่าเจ้า Rudeus เนี่ย มันจะเท่เหมือนกับ cosmetic ของมันหรือเปล่านะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะ ว่าสำหรับเจ้า Rudeus กรอบทองเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ซึ่งค่าวางของพี่แกเนี่ยอยู่ที่หกร้อยแปดสิบนะ ก็เดี๋ยววางกันเลยละกันเนาะ ปุ้ม อ่า ก็สำหรับ damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย นะ แล้วก็ระยะในที่ เก้าสิบสี่ cooldown ในที่ สี่จุดสี่ วิเนาะ แล้วก็ค่า critical เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ก็คือพี่แกไม่ได้มีวงเล็บท้ายชื่อหรือว่าเปลี่ยนชื่ออะไรนะ หลังจากทำการ evo ขึ้นมาแล้วเนาะ ไหนดูการโจมตีสิ แอนิเมชันเป็นไง อะไรอะ เนี่ย คืออะไร เสกเป็นเหมือนอะไรไม่รู้ เป็นน้ำหนามขึ้นมา แล้วก็พุ่งใส่มอนนะ โอ้ย แอนิเมชันไม่เท่เลยท่าแรกนะ เหมือนจะตีแค่ฮิตเดียวด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลย พันห้า พันแปด โอเคนะ ค่าต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Condensed Stone Cannon นะ ก็ตีแบบ Circle เนาะ เออ ก็ใช้เงินอัพไปที่ประมาณ สองหมื่น ไม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะ ปึ้ม โอเค ขั้นนี้เนี่ย damage จะเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เนาะ ส่วนระยะเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ส่วน cooldown ก็ สี่จุดสี่ วินะ ไหนดูแอนิเมชันสิ คืออะไร ก็เป็นไอ้แท่งเมื่อกี้พุ่งไปใส่มอนนะ เออ มันทำ damage แค่ฮิตเดียวด้วยนะ แล้วไอ้แท่งนี้มันคืออะไรวะ ฮะ เนี่ย ไอ้แท่งๆนี่มันคืออะไร ไอ้แท่งเหมือน เหมือนหนาม อะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วประเด็นคือมันพุ่งเอียงๆด้วยนะ มันไม่ได้พุ่งตรงๆอ่ะ เก็ตปะ คือด้านที่มันไม่ใช่แบบ ด้านที่แหลมๆมันควรพุ่งใส่มอนปะวะ แต่อันเนี้ยคือแบบเฉียงๆเลยอ่ะ เออ กูก็งงนะ เออ ท่านี้ ก็โอเค เดี๋ยวอัพต่อแล้วกันนะ ท่านี้ไงก็ไม่รู้ ห้าพัน หกพัน โอเคนะ ค่าต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Lightning Magic นะ ก็ตีแบบ Circle เนาะ ใช้ค่าอัพ หกพันแปดร้อย นะ ปุ่ม โอเค ขั้นนี้ตีแอร์แล้วเนาะ ก็ damage จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบ เนาะ ระยะในที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะ ส่วน cooldown สี่จุดสี่ วิเนาะ แล้วก็เปลี่ยน passive เป็น Paralysis นะ Paralysis สอง ด้วย โอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ ครั้งทุก สิบ วิเนาะ Stun Enemy ศูนย์จุดห้า วิทุกๆ tick นั่นเองนะ เออ ก็ขั้นนี้เหมือนจะเป็นการเสกสายฟ้าลงใส่มอนนะ แอนิเมชันโคตรง่ายเลยก็คือแบบ เหมือนยื่นกระทาไปข้างหน้าเฉยๆแล้วก็มีสายฟ้าพุ่งลงมานะ โอเค น่าชัด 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 เออ ก็เป็นการเสกสายฟ้าลงมาใส่มอนเนาะ ไม่ได้มีอะไร อืมทา damage เหมือนจะฮิตเดียวด้วยนะท่านี้ โอเค เดี๋ยวอัพต่อดีกว่า โอ้ย โดนดูด stamina เลยนะ ค่าต่อไปเนี่ย เจ็ดพันเจ็ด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  นะ เออ หมื่นหนึ่ง ค่าต่อไปเนี่ย ชื่อท่าว่า Ultimate Fireball เนาะ ก็ตีไปแบบ Circle เนาะ ก็ใช้เงินอัพไปที่ หนึ่งหมื่นสามร้อย กว่าๆนะ บุ้ม โอเค ก็ตีไปแบบ Circle เนาะ แล้วก็ขั้นนี้กลับมาเป็น Critical อีกแล้วนะ โดย damage อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสองพันแปดสิบ เนาะ แล้วก็ระยะใน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ cooldown สี่จุดแปด แล้วก็ค่าคีในที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ไหนดูดิ Fireball Fireball อะไรไม่รู้ ฮะ คืออะไรอะ อ๋อเสกเป็นลูกบอลไฟขึ้นมาแล้วพุ่งใส่มอนเนาะ เออก็ fireball จริงๆอ่ะเออทำ damage แค่หนึ่งฮิตเลยนะ อ้าวโดนซัดอีกแล้วลูกพี่กู เออนั่นแหละ เนี่ยเป็นการเสกลูกไฟขึ้นมานะเหมือนโกโจอ่ะสีม่วงเออแล้วก็พุ่งใส่มอน ปุ้ม ข้อดีคือมีเสียงนะแต่ว่า Rudeus แม่งโคตรชิลเลยอ่ะเออโอเคท่าก็ยังไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะเดี๋ยวอัพต่อแล้วกันเนาะหมื่นสอง หมื่นสามโอเคนะค่าต่อไปเนี่ยจะท่าว่า Fire Burst นะก็ตีแบบ เอ โอ อี ก็ใช้เงินอัพไปที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะ ปุ่มอ่าเป็น เอ โอ อี นะขั้นนี้ โดย damage เนี่ยอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ เนาะระยะเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเอ็ด cooldown เนี่ย สี่จุดแปด วิแล้วก็ค่า critical เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะเออเดี๋ยวดิ อ่ะก็เป็นการเสกลูกบอลไฟขึ้นฟ้าแล้วก็ระเบิดเฉยๆเลยนะ เนี่ย ปุ่มอ่ะคันนี้ multi-hit นะ เป้าเป้าเป้าเออประมาณสามฮิตนะขั้นนี้เออ เป้าเป้าเป้า เออ อ่ะ เป้า อ่ะเห็นปะเอ้ยอันนี้เท่อยู่ท่านี้เท่อยู่ เนี่ย แอนิเมชันง่ายๆเลยนะก็คือยืนแล้วก็ชูกระทาเฉยนะเออปุ๊บ เปี้ยวโอเคประมาณนี้ก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วกันหมื่นเก้า สองหมื่นสี่ เจ็ดหมื่น อ่าอัพตันแล้ว นี่อัพตันก็จะมีหุ่นยนต์มา เฮ้ยเราขึ้นได้ด้วยเหรอ ว้าว เออ ไหนลองขี่หุ่นยนต์ดิหุ่นยนต์ขี่หุ่นยนต์ นี่ อ่าก็คือ อ๋อก็คือตัวหุ่นยนต์เนี่ยมีมี passive เป็น explosion นั่นเองนะ มันตีอัตโนมัติไหมหุ่นยนต์อ่ะ อ่าหุ่นยนต์ตีอัตโนมัตินะโอเคก็เหมือน feel แบบเอ่อ เหมือนตัวอีวาเกเลียนอ่ะเออชินจิเออเหมือนชินจิอ่ะ ประมาณนั้นก็คือตัว summon เราเนี่ยก็จะ มี passive เป็น explosion นั่นเองนะแล้วก็ damage ที่หนึ่งจุด เออหนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเนาะเออสี่จุดแปดวิ เอ็ม เค ทู level ร้อยเออ ก็เจ๋งดีก็เจ๋งดีโดย damage อัพตันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองล้านเก้าแสนสี่หมื่นนะระยะได้อยู่ที่สองร้อยสิบแปด cooldown สี่จุดแปด วิเนาะแล้วก็ค่า critical เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะอัพตันเนี่ยก็ตีแบบ Full เอ โอ อี เนาะตีแอร์ด้วยนะแล้วก็มี passive เป็น critical นั่นเองนะโอเคนะพอเรา buff แล้วเนี่ย damage อยู่ที่ประมาณหกล้านหกแสนสามหมื่นนะส่วนระยะกับ cooldown ก็เท่าเดิมโอเคนะ summon เราติด buff ด้วยนะเออ buff damage ก็นั่นแหละนะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Rudeus กรอบทองนะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แม่งค่อนข้างโคตรจะเท่เลยนะแล้วก็มี summon ให้เราขี่ด้วยนะประเด็นนะเออ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการไปดูเจ้า Rudeus กรอบทองนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจดีนะมีทั้ง summon เออให้ใช้ด้วยนะอันนี้เฟี้ยวดีนะก็คือเป็นตัวยืนพื้นแล้วก็มีตัว summon ให้ใช้นะเออซึ่ง สำหรับพี่แกเนี่ยเออไม่ต้องสืบหรอกเว้ยว่าเหมาะกับ buff อะไรยังไงก็ต้องฮอร์โนเนตวันอยู่แล้วอะ เออ มันวางได้ตัวเดียวอ่ะ เออ ยังไงมันก็ต้อง The Hornet One อยู่แล้วเว้ยสำหรับเจ้า Rudeus นะ อาจจะเฟี้ยวเลยนะ ถ้าได้ Hornet One นะซึ่งกูไม่มี trait หรอกเว้ย เออ เป็นหนึ่งตัวละครที่เท่มากด้วยนะ เออ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Rudeus นะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรเนาะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว